ก็กราบสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับยอดเซียนเกรียนฮาเร็มในตอนที่ 31-32 นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดูตอนก่อนหน้านี้นะครับผมแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูมาก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่อกันเลย ส่วนท่านใดนะครับที่เคยดูแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตตัดเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้พร้อมกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาเนี่ยก็เริ่มหลังจากที่น้องเสี่ยวอยู่นะครับแล้วก็น้องยูยูเนี่ยได้ปลอมตัวนะครับเป็นสาวรับใช้นะครับ จากนั้นพระเอกเราเนี่ยก็บอกว่า ในเมื่อตอนนี้เจ้าเรียกข้าว่าเจ้านายแล้ว งั้นเจ้าก็คงจะยอมแต่โดยดีสินะ พร้อมกับทำหน้าตาทะลึ่งนะครับ เฮ้ยอย่ามาฉวยโอกาสนะ โอ้ยโดนต่อยเฮ้ยเจ็บมากเลย เฮ้ยซุป โอ้โหความนุ่มนี่มัน เจ้านายเจ็บไหมคะ ฉันเจ็บมากๆเลยละ ท่านพี่เสี่ยวหยูจะไม่ว่าอะไรเหรอที่ท่านมาหนุนตักข้าแบบนี้น่ะ ท่านพี่เสี่ยวหยูจะต้องฆ่าข้าแน่ๆเลย สบายจริงเลย ท่านพี่เสี่ยวหยูนี่ใจร้ายจริงเลยนะการทำร้ายท่านพี่ได้ลงคอ เฮ้ยพวกเจ้าทั้งสองคนพอได้แล้วนะ <laughs> ถ้าไม่พอแล้วจะทำยังไงล่ะ ข้าเองก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกัน <laughs> แล้วคิดว่าท่านพี่ทำได้ไหมล่ะ จากนั้นในภาพก็ตัดไปนะครับพระเอกก็ได้มาซบที่เสี่ยวหยูตามคำท้านะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะ วิวนี้ดีสุดๆเลยล่ะ วิวงั้นเหรอ เอ้ยวิวสวยบ้าอะไรเหรอฮะนี่แน่นี่แน่ และจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงนะครับเหมือนคนกำลังเดินมาจากข้างนอก ในที่สุดกลิ่นนั้นก็หายไปสักทีนะหลังจากที่ข้าซักตั้งนานเนี่ย เมืองเอสนี่ทำไมดูยากจนจังเลย หรือว่ามีใครมาปล้นเมืองไปอย่างนั้นเหรอ ทั่วทั้งเมืองแทบจะไม่มีสิ่งมีค่าอะไรหลงเหลืออยู่เลยนะเนี่ย เอ้ยเสียงนี่มัน คุ้นๆนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราคงหลีกเลี่ยงเขาไม่ได้แล้วละ ไอเทมสำหรับฮิว งั้นเราจะสู้กับเขาหรือยังไง แต่พูดไม่ทันขาดคำเนี่ยเขาก็ได้เปิดประตูเข้ามานะครับ โอ้ อะไรกันเนี่ยมีคนอยู่งั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมเจ้านี่มันน่าคุ้นๆนะ อย่ารู้เลยอย่ารู้เลย ช่างมันเถอะ จริงๆแล้วพวกชาวบ้านหน้าตาก็เหมือนกันหมดนั่นแหละนะ เอาละข้าจะเริ่มปล้นแล้วนะ เฮ้ยว่างเปล่า เอ้ยในนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีทำไมมันสะอาดอย่างนี้ล่ะ นั่นมัน เธอคนนี้ ภาพลวงตางั้นเหรอ หรือว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็น ที่นี่มันจนสุดเลยนี่หว่า ไม่มีอะไรที่หีบสมบัติเลย แถมพวกสัตว์ประหลาดก็ถูกฆ่าไปเกือบหมดแล้ว ใครกันนะที่เอาของมีค่าไปเป็นคนแรกนะ มีการตรวจสอบและจ้างฆ่าสัตว์ประหลาดหมดหรือยังไงกัน หา มองดูใกล้ๆแล้ว สาวใช้คนนี้ดูหน้าตาดีเลยทีเดียวนะ แถมยังมีเซอร์คิวบัสน่ารักน่ารักอีก แต่ก็แย่หน่อยที่ไม่ใช่สเปคของข้าเลย นี่เจ้าชาวบ้าน มอบสาวใช้คนนั้นของเจ้าให้ข้าจะได้ไหมนะ เจ้าทำอะไรกัน เจ้าดูเหมือนจะไม่ได้เอาเงินมาให้ข้าหรอกนะ ฮิฮินี่ท่านนักผจญภัยขอรับ เรื่องนั้นน่ะข้าให้ไม่ได้หรอก เฮ้ นี่ท่านดูนะ ท่านอาจจะถูกลวงตา โดยความสะอาดสะอ้านและไร้เดียงสาของนางก็ได้ แต่จริงๆแล้วนางเป็นคนปัญญาอ่อนนะ นางจะคลานไปทั่วเหมือนหมูในยามกลางคืน และยิ่งแย่ไปใหญ่ในตอนกลางวัน ที่อยู่ดีๆจะบ้าขึ้นมาตอนไหนก็ได้ เอ้ย ว่าข้ากันเลย งับเขาให้ ก็นั่นแหละนะ อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ นางเป็นเช่นนี้ครับ นั่นนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ก็แค่ความพิการทางจิตใจเอง สหายของข้าน่ะรู้วิธีรักษา นางสามารถใช้เวทมนต์รักษาได้ ท่านไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท เอาละตามข้ามานี่สิ เอ้ย มับเขาให้ ช้าก่อน ข้าว่าท่านรีบเอามือออกไปก่อนจะดีกว่านะ เฮ้ย ไอหมอนี่ช่างเหิมเกิมอะไรอย่างนี้ ฟิง ในขณะนั้นเขาก็ได้รู้ว่ามนุษย์ทุกคนนั้นสามารถทำความผิดพลาดได้ แต่มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่ยังจะดื้อรั้นในความผิดพลาดของตัวเอง นี่ท่านนักผจญภัย นั่นคือสาวใช้ของข้า ข้าเกรงว่านางอาจจะดุร้ายเกินไป และอาจทำให้ท่านไม่สามารถควบคุมนางได้ เอ้ย นางมีนิสัยก้าวร้าวอย่างนั้นเลย ถ้าอย่างนั้น หากครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จ ข้าก็จะลองใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เอ้ย ฟุบ เออ ท่านอยากจะลองทำอะไรนะ โอ้ ดีจังเลย ข้าเองก็อยากจะกอดพี่ชายบ้างอ่ะ นี่ท่านเจสเป็นอะไรหรือเปล่า เวทมนต์รักษา เฮ้ย ฟึบ ช่างน่าสนใจยิ่งนัก ข้าไม่เคยเจอชาวบ้านคนไหนที่กล้าทำกับข้าแบบนี้มาก่อนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าสัญญาเลยว่าข้าจะเอาเจ้ามาครอบครองให้ได้ เฮ้ย เอเวนี่ มันจะข้ามเส้นกันไปหน่อยแล้วนะ เฮ้ย ฟิง เฮ้ยบ้าอะไรวะเนี่ย เอ๋ดาบนี่หล่นมาจากไหนกัน ข้าว่าแถวนี้คงอันตรายนะ ท่านผู้กล้าควรรีบออกไปจากที่นี่เร็วๆนี่เจ้าอย่ามาข่มขู่ข้านะ นี่เจ้าว่ามันข่มขู่ข้าไหมอ่ะ ไม่ทราบเจ้าค่ะ เฮ้ยท่านตลกแล้วข้าน่ะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาจะกล้าไปข่มขู่ท่านได้ยังไงกันเล่า ฮะ นี่เจ้าว่าไอ้นั่นมันพูดมีเงื่อนงำหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยไม่รู้ พวกเจ้าทุกคนช้าก่อนล่ะข้าจะ ประกาศสัตว์ประหลาดในตำนานได้ปรากฏตัวขึ้นทางฝั่งตะวันออกของเมือง พวกมันอันตรายมากๆนักผจญภัยและวีรบุรุษทั้งหลายในระดับปรมาจารย์หรือสูงกว่าจงมาช่วยกันร่วมรบด้วยเถิด เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วในที่สุด ตัวใหญ่ที่สุดก็มาแล้ว ฝากไว้ก่อนนะข้าจะหาเวลามาจัดการกับเจ้าคราวหน้า เฮ้ยไปกันเถอะพวกเรา เอ๋ พวกเขาไปซะแล้วล่ะ เอ้ยพลัว เจ้าว่าข้าปัญญาอ่อนงั้นเหรอ เป็นหมูแถมยังก้าวร้าว ข้าจะแสดงให้ดูว่าก้าวร้าวมันเป็นยังไงยาก เอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ นั่นนะมันแค่การแสดงไงเล่าการแสดงนะการแสดง แค่อดทนนิดหน่อยเองแล้วมันก็จะจบด้วยดีใช่ไหมล่ะ สุดท้ายพวกนั้นน่ะก็ไปสักที โชคดีนะเนี่ยที่ข้าไม่ต้องใช้ดาบฟันหน้าไอ้หมอนั่น นี่เขาโกรธแทนเราอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ยังจะมีหน้ามาพูดอีกนะหน้ามีอายจริงๆเลย ความเกลียดชังงั้นเหรอ ข้าเป็นคนกำกับบทนี่นา รอบหน้าต้องเป็นหน้าที่ของข้าบ้างแล้วละ ข้าได้ยินมาว่าเมื่อกี้นี่มันมีสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งโผล่ออกมาสินะ แต่เรายังขาดอีก5ระดับ เราจะผ่านมันไปได้อย่างนั้นเหรอ ข้าว่าเรามาเพิ่มระดับกันก่อนดีกว่านะ อ๋อจริงด้วย ข้าเพิ่งเจออะไรบางอย่างแหละ นี่ไงเล่า อุโมงค์สวรรค์ขนาดเล็ก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอุโมงค์สวรรค์ชั้นล่างๆแต่มันก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยเพิ่มพลังบ่มเพาะให้ใครก็ได้ อย่างน้อย 5% น่ะ เจ้าควรจะบ่มเพาะภายในอุโมงค์สวรรค์นี้ก่อนในอันดับแรก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้าต่างจากชั้นตำนานถึง4ระดับ ส่วนข้าตัดสินใจแล้วว่าจะไปแจมการต่อสู้กับพวกนั้นน่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อุโมงค์สวรรค์นี่มันดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติไปไม่ใช่หรือไง หา เจ้ามั่วเปล่าไม่มีอะไรผิดปกติหรอกน่าไว้ใจข้าได้เลย อีฟึบ ฟิง สมบูรณ์แบบ สัตว์ประหลาดในตำนานข้ามาแล้ว จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดไปนะครับ พระเอกเนี่ยก็ได้แบบใช้พลังวาร์ปมาที่สนามต่อสู้ เยี่ยมข้ามาได้เวลาพอดี ข้าขอแอบสังเกตดูเงียบๆข้างสนามรบก่อนก็แล้วกัน เอ้ยฟึบ เอ้ยแย่แล้วสิ เราเข้ามาใกล้ไปหน่อย เฮ้ยแต่มันก็ไม่แย่ไปทั้งหมดหรอก ข้าขอทดลองดาบเหินอันใหม่ จากในแดนศักดิ์สิทธิ์หน่อยเถอะ ฟึ้ง เอ้ยชวบ เฮ้ชาวบ้านนั่นเจ้าเองเหรอ เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ้าวท่านนักผจญภัยเจอกันอีกแล้วนะ หายเจ็บหน้าหรือยังล่ะ เฮ้ยเจ้ามาทำอะไรที่นี่มันอันตรายเกินไป จงกลับเข้าเมืองแล้วอพยพไปซะ เราค่อยคุยเรื่องสาวใช้ของเจ้าทีหลัง แต่ตอนนี้น่ะข้าขอจัดการกับเจ้านี่ก่อน <laughs> ตั้งแต่บุตรชายของข้าเดินทางไปยังเมืองเอส เขายังไม่กลับมาเลย ปล่อยบุตรชายของข้าออกมาเดี๋ยวนี้ และก็ส่งมอบเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์มาให้ข้าซะโดยดี นี่เสี่ยวอ้ายช่วยข้าด้วย อัปเกรดเป็น2-1ในตอนนี้เลย นี่คือการต่อสู้ที่น่ากลัวมาก ชั้นตำนานราชาแห่งออก ซูเออร์กา ชั้นตำนานโคตรราชาแห่งออก กูจารู จากนั้นในภาพก็ตัดไปยังอุโมงค์สวรรค์ขนาดเล็กนะครับ <laughs> นี่ท่านพี่เสี่ยวหยู ท่านอยากจะพักสักนิดไหมอ่ะ <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องข้าหรอก บ้าชะมัดเจ้าโง่นั่นไม่ได้โกหกนี่นะ มันเป็นเรื่องจริง ข้าเข้าใจแล้วล่ะ อุโมงค์สวรรค์แห่งนี้น่ะ มันขึ้นกับการเพาะปลูกจริงๆ เพื่อให้ได้รับการบ่มเพาะ อุโมงค์สวรรค์ สวนของเฉินนอง จากนั้นเนี่ยก็เป็นอันจะจบในตอนนี้ไปนะครับ เอาละและก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดแบบอยากให้ทำคลิปต่อไปเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ